กาดำกับหงส์ขาว ทำไมขนดำอย่างนี้หงุดหงิดทุกทีทำไมดำดำ ทำไมหน้าดำอย่างนี้หงุดหงิดทุกทีทำไมดำดำ บินผ่านทานน้ำใสๆรำไรรำไรขาวขาวในน้ำ โฉบปีกเกาะบนขอนไม้สวัสดีทักทายหงส์ขาวงามงาม แช่น้ำทั้งวันใช่ไหมขนจึงขาวได้ไม่มีสีดำ กากระโจนลงน้ำแล้วแช่ขาวแน่สวยแน่ขาวแน่หายดำ ขัดปีกขัดขนขัดขัด เงาในน้ำชัดกาหัวขมำ ฮึดฮัดขัดอกขัดใจทำไมทำไมยังดำดำดำ ขนหงร่วงหลุดกาเก็บมาแซมมาเหน็บกระด่างกระดำ ฮัดเชยขนขาวกระจายร่วงหลุดหล่นไปเหลือแต่ขนดำ คลุกทรายขาวขาวคล้ายคลุกแป้งกาดำยิ้มแฉ่งมาร่ายมารำ ฮัดเชยทรายขาวกระจายร่วงหลุดหล่นไปเหลือแต่ขนดำ คอตกร้องไห้แงแงทำไมมีแต่ขนดำดำดำ ทำไมไม่ขาวเหมือนเขาเศร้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 าดำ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  หงเตือนเพื่อนรักกอกาตัวเรามีค่ามากกว่าขาวดำ ใจดีคิดดีทำดีไม่ใช่อยู่ที่ขาวขาวดำดำ